สวัสดีครับ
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 กับพวกเรา The Adventure อีกครั้งหนึ่งนะครับผม
สวัสดี สวัสดีตอน Open Beta นะครับ
ครับ
ใช่ครับต้อนรับ Open Beta เลยนะครับเนี่ย
ครับ
Open Beta ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างครับเนี่ย
ผมพี่เป็น
อะไรนะครับ
เอาเงียบหมดเลย ต่อครับวันนี้มี Review ตัวอะไรครับ
<laughs> วันนี้พิเศษครับ
ครับ
เราจะมา Review Rare Hero กันนะครับ
ครับ
Rare Hero คืออะไรครับ
คือในเมืองครับมันจะมีอยู่ในเมืองอยู่ครับ
นี่มันแร่ครับ
ครับ
Rare Hero ก็คือฮีโร่ที่เอาเกียร์แบบ rare นะครับมาผสมกันกลายเป็นฮีโร่ฮีโร่ตัวหนึ่งนะ
อ่า
นี่ฮะ แล้วก็ค่อนข้างหายากด้วยนะ
ทำไมครับ
มัน rare ไงครับ
อ๋อ
ต้องขุดครับ
มันแร่ครับ
ครับ
ตัวที่เราเราจะมา Review กันตัวนี้ก็คือ Nine Tail นั่นเองครับ หรือจิ้งจอกเก้าหาง
มีนางเทลป่ะครับ
อะไรนะครับ
มีนางเทลป่ะครับ
นางเทลอะไรครับ
อันนี้มีนายเทลแล้วไงครับ
อ๋อ ผู้หญิงครับนางเทล
ครับผม
มาดู basic
เริ่มเลยดีกว่าครับผม
basic การตีของตัวนี้ครับตัวนี้จะตีหมดสี่ทีนะครับ นี่ครับ สามารถที่ซ้ายเนี่ยสามารถกระโดดได้นะครับ นี่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ แป๊บนึงนะครับ ต่อกันเลยนะครับ
ครับ
มาดูการกดดีค้างครับ ตัวนี้จะมีเกจอยู่ด้านข้าง skill อาวุธด้วยนะครับ จะเพิ่มได้
ใช้ทำอะไรครับ
ได้สูงสุดสี่ระดับสี่เอ้ยมีสี่อันนะไอ้สี่อะไรว่าอะไร
สี่เกต
ใช่ครับสี่เกจ ก็คือเอาใช้ตอนที่เรากดดีค้างนะครับ นี่ นี่ฮะ มันจะเข้าไปฟันสองทีนะ นี่ครับ
เกียร์จะลดเหรอครับ
ใช่ครับ ถ้ากดดีค้างหนึ่งทีเนี่ย เกจก็จะลดนะครับ สามารถ กดดีค้างแล้วฟันต่อได้นะครับ นี่ นี่ครับ เนี่ยมัน
คุณ
อาจจะคอมโบได้เยอะแยะนะครับ
คุณ คุณโรบอทเอ็กทำอะไรครับ
บั๊กครับเมื่อกี้ผมตกลงไม่ได้
ครับต่อครับ
ไอการกดดีค้างเนี่ยสามารถกดได้ตอนอยู่นิ่งตอนตอนเดิน ตอนกระโดดก็กดได้นะครับ ตอน dash ก็กดได้ครับ
อืม
เนี่ย ยาวเลยถ้าถ้ามีสี่หลอดก็โดนทั้งสี่ทั้งสี่ทีเลยนะครับ
ครับผมเก็บไว้โชว์ตอนท้ายด้วยครับ
ใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้ dash attack เนี่ยจะเป็นการถ้ากด D ธรรมดาหนึ่งทีเนี่ย จะสามารถกดได้ทั้งหมดสามทีนะครับ นี่ฮะ ซึ่งถ้าดีค้างก็เป็นการใช้เกจนะครับนี่ฮะ แล้วก็มาดูที่การกระโดดตีครับการกระโดดตีเนี่ยตัวนี้จะสามารถกระโดดได้สองครั้งนะครับนี่ฮะ แล้วก็กระโดดตีสามารถกดดีได้สองทีครับ นี่ฮะ นี่ครับ
คุณจะทะลุมิติไปไหนแล้วเนี่ยคุณบอกเล็ก ไปหาโดเรมอนนะ
แล้วก็ตัวนี้ครับจะไม่มี counter attack นะครับ แล้วก็มาดูที่ skill ของตัวนี้เลยครับ skill นะครับ skill แรก skill Q skill Q นะครับจะเป็นการ ป้องกันตัวเองนะครับเป็นอมตะ นี่ครับคู่ต่อสู้ตีมาทั้งหมดห้าครั้งถึงจะหายนะครับ นี่ skill ก็ไม่โดนนะครับ
ครับผม
จะหายเมื่อระยะเวลาหมดหรือว่าโดนโจมตีห้าครั้ง คุณโจมตีมาผมห้าครั้งครับ หนึ่งสอง คุณไม่ตีผมแล้วครับ
เฮ้ย skill ไม่โดนจริงๆด้วย
นี่ครับห้าครั้งก็ skill จะหายไปนะ
จะมีอยู่บอกข้างๆอยู่ครับ
ใช่ครับ
ว่าโดนกี่ครั้งแล้ว
ใช่ครับตรง skill จะมีบอกอยู่ไหนคุณ skill ใส่ผมสิชุดช็อต ชุดช็อตครับ เนี่ยครับถ้า skill ถ้า skill ถ้านับเป็นหนึ่งฮิตก็จะโดนเป็นหนึ่งฮิตนะครับ
ครับ
ก็สามารถใช้ตอนกระโดดได้นะครับนี่ครับ ไหนคุณทำให้ผมติดสถานะที่ครับใช้ได้ไหมครับ skill นี้เดี๋ยวเพิ่งนะครับ สักครู่นะครับ อ่าครับ
คนเลยอะครับ
ใช่ครับ ใช้ไม่ได้นะครับจะติดสถานะ
ปกติตอนนอนใช้ได้เหรอครับ
ตอนนอนก็ใช้ไม่ได้ครับ ใช้ไม่ได้ครับ
มันก็ต้องใช้ไม่ได้อยู่แล้วครับติดสถานะ เพราะว่ามันนอน
อะไรครับ
งงไหมอ่ะ
บาง skill เนี่ยจะติดถ้าติดสถานะใช้ได้ครับอย่างเช่นหลังอินทิเมะครับ
ครับก็รู้รู้ <laughs> จ้างมันเลยครับ
ก็เคาน์เตอร์ได้ไหมครับ skill นี้ ไม่ได้ครับ
ไม่แน่
ทำไมครับ
เรื่องไม่มีอ่ะ
ต้องรอ คุณตีผมมาสองทีก็ได้ครับ ไม่ได้ครับ ผมตายให้นะครับ แล้วก็ใช้เคาน์เตอร์ไม่ได้นะครับ skill Q มาดูที่ skill หมวกกันเลยครับ skill หมวกเนี่ยจะเป็นการหลบ หลบ skill ต่างๆนะครับ แล้วก็หายตัวไปชั่ว ชั่วครู่หนึ่งนะครับดูนะ นี่นะ หายตัวไปชั่วครู่หนึ่งนะครับ รู้สึกหายตัวไปสักครู่หนึ่งนะครับ
ครับ
สามารถกระโดดใช้ได้นะครับ skill นี้ นี่ครับ สามารถใช้เคาน์เตอร์ได้นะครับ แป๊บนึงครับ นี่นะครับ นี่ฮะ ใช้เคาน์เตอร์ได้นะครับ ตอนน้องก็ใช้ได้นะครับ skill นี้ แต่ delay ค่อนข้างนานเลยทีเดียวครับ นี่ครับ skill นี้ถ้าติดสถานะสถานะใช้ได้ไหมครับ
โอ้โห ยังไงครับเนี่ย
ใช้ได้นะครับ skill นี้
เฮ้ย
skill อีก skill หนึ่งที่หลบหลีกได้ดีมากนะครับ skill นี้ ก็มาดูที่ skill ชุดครับ skill ชุดเนี่ยจะเป็นการเขาเรียกอะไร พุ่งไปแล้วก็ข่วนศัตรูทั้งหมดสี่ครั้งนะครับ นี่ครับ ไหนคุณโรบอทเอ็กมายืนอยู่ตรงนี้สิครับ
ครับแป๊บนึงนะครับ ครับ
นี่ครับโดนโดนโดนทั้งหมดในในระยะขอบเขตนะครับ
ครับผม
ซึ่งถ้า skill นี้พิเศษตรงที่ถ้าเลือดเขาเหลือน้อยน้อยเนี่ย เลือดเขาน้อยๆครับ สักครู่นะครับ เนี่ยถ้าเขาเลือดเลือดเขาเหลือน้อยเนี่ยเขาจะ skill ได้ทั้งหมดแปดครั้งเลยนะครับ นี่ฮะ
อ่า
ถึงถึงแปดครั้งเลยนะครับเลือดเขาเหลือน้อย
อันนี้ไทม์นี่นับไหมครับเนี่ย
ๆนับครับ ก็จะได้แปดครั้งนะครับถ้า dead time ต่อไปนะครับ มาดูที่ skill อาวุธครับ skill อาวุธเนี่ยจะเป็นการจับคู่ต่อสู้นะฮะ นี่ฮะ จบ skill ครับ ขอบคุณครับ
แค่นี้เองครับ
ไม่ใช่ครับ สามารถกด D ต่อได้นะ เวลาจับปุ๊บ กด D ปุ๊บปุ๊บ มันจะฟันนะ ไม่ครับ
มันไม่โดนแบบนี้นะครับ
ไม่ใช่ครับ
รอบที่สองครับผม
เพิ่งได้มานะตัวนี้ใช้ไม่เป็นครับ นี่ฮะ
อ่า
ฟันได้ทั้งหมด ติดกันแค่ห้า combo นะครับ ซึ่งสามารถเราฟันต่อได้นะ ช่างมันครับ สามารถกระโดดใช้ได้นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ
อืม
ตอนตัวที่นอนก็โดนนะครับ ดูนะฮะ นี่ครับ ก็เป็นตัว rare ที่หายากอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ บางคนอาจจะมันมันจะไม่มีใน shop นะครับ ตอนนี้
ครับ
ต้องหาจากใบ สุ่มต่างๆนะครับ ก็เราก็จะนำมา Review ให้ดูแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเราได้ตัว rare ไหนมานะครับ
ครับผมอยู่ในเหมืองครับ
นั่นมันแร่ครับ
อ๋อ
ก็ขอจบการ Review เท่านี้ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ